สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมนายนะครับนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน เกม Roblox นะครับผมที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โห อันนี้น่าจะให้เราขี่เหมือนรถไฟนะครับ มันเป็นรถแบบรถไฟนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะแบบตั้งค่ารถเข็นแบบนี้ผมเคยเล่นนะครับผมจะไม่ได้ ให้ทุกคนดูนั่นแหละครับ ผมเคยเล่นนะครับ ถ้าผมไม่เคยเล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ เนี่ยรถผมแบบว่าอย่าแซงกูดิโอ้โหเนี่ยมันจะชอบแกล้งผมนะครับ นะฮะ เล่นง่ายๆนะครับ ใครๆก็เล่นได้นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ลืม จริงๆเปิดตอนนี้ทันนะครับแต่ขี้เกียจนะครับ เอ้ยเจอเพื่อนนะครับแล้วก็ โอ้เจอโอ้ รถข้างหน้าตกรางนะครับ แล้วมันยิงปืนได้ไหมเนี่ยกดอะไรวะอ๋อ กด D ไม่ก็ A นะครับเพื่อยิงนะครับ ถ้าเล่นบนคอมนะกด D ไม่ก็ A นะครับก็จะยิงให้นะครับ ถ้าเล่นใน มือถือผมไม่แน่ใจว่ะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขับไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ขับไปเรื่อยๆนั่นแหละมันมีจุดซึ่ง สิ้นสุดหรือเปล่าน่าจะมีนะครับ เอ้า โอ้ อยู่ดีรถหายนะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับรถหายเฉยเลย เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้ยังไงอะฮะ อ๋อโอเคเอ้ยผมรอไอ้นี่ไปก่อน แม่งแรงจังแม่งอย่างแรงอะนะครับมันเป็นรถ Robux นะครับมันไม่ตกรางแล้วเพื่อนๆโอ้โห ดูครับ ไม่ตกรางนะมันไม่มีอะไร ดูครับดูครับ โอ้โหอ๋อต้องมีการยิงด้วยนะครับ ไอ้คันนี้น่าจะไม่ถึง100หรือเปล่า หรือถึงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เคยซื้อสักทีเพราะว่าไม่มีตังค์ ก็ขี่ไปเรื่อยครับ นะฮะระหว่างทางก็จะมีไออุปสรรคหรือว่ารถ ไอเนี่ย มันจะคอยตามตูดเรามานะครับ คือเราต้องขับหนีให้ได้นะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆนะครับ ไอเนี่ยโหเอ้าแล้วมาลอยตรงนี้วะเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ไอ้นี่มันโอ้เดี๋ยวทุกคนดูครับ ว่า อะไรมันจะ เอ้า โอ้โห จะถึงอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โอ้โอ้อาจจะกระตุกนิดนึงครับขอโทษด้วยนะครับแม่งแหลก แหลกตรงนู้นเหรอ มันแหลกไหมท่านผู้ชมณที่ผมอัดอยู่มันแหลกไหมครับท่านผู้ชม ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า สู้ๆฮาร์ดิด โอ้โอ้โอ้ อะไรเพลงอะไร อ๋อนี่รถสีลุงเท่าไหร่วะ เกมพาร์ทอุ้ย80 Robux เอ้ย ถือว่าถูกนะครับ เอ้ยผมนึกว่าจะแพงเฮ้ยแม่ง ถูกอันนี้คือรถ game pass นะครับเดี๋ยวจะหาเพื่อนรถที่เพื่อนขับก่อนนี่ฮะอุ้ย ราคาก็เอาเรื่องนะ200 Robux นะครับ อันนี้60ถูกจังวะ อันนี้ล่ะ60ตอนแรกนึกว่าจะแพงนะฮะไปดูกันอ้าวรถสีลุ้งอะไรมาอยู่ตรง อันนั้นเท่าไหร่วะร้อย เท่าไหร่วะ ถูกนะถูกนะ80อ้าว อ๋อ80 Robux มันถูกยังวะ ถูกมากครับพี่ อะไรมันจะ ถูกขนาดนั้น ไม่รู้มาก่อนเลย ความคันนี้มัน แรงได้เท่าไหร่วะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แม่งออกตัวแรงดีว่ะชอบนะ โอ้โหแล้วมัน มึงไปเลย มาหาไม่ เป็นไรครับ นี่ เรียบร้อยฮะโอ้โห เป็นโกโก้คันเลยนะฮะก็วันนี้มา เล่นแค่นี้นะครับไม่ได้มาเล่นเป็น10 นาทีอะไรอะไรอะไร ไม่ใช่อะไรหรอกครับขี้เกียจอัด <laughs> เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอาแกล้งเขาดีกว่าเว้ย ไปด้วยไปด้วย ไอ้ข้างหน้ามันมีนั่นนะ นะครับ ก็ปิดคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครอยากเล่นนะ ทุกคนก็น่าจะเคยเล่น อ้าว ตกเฉยเลย ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันหมดแล้วนะครับ ผมก็เคยเล่นแล้วแต่ไม่ มันไม่มีอะไรให้อัดอะก็เลยแบบ นะครับ ก็ สำหรับใครอยากเล่นนะครับ ก็ เข้า Roblox ก็เจอแล้วมั้ง สำหรับใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย